สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านสองรถสวยนะครับ วันนี้เรามานำเสนอขายรถขุดเล็กยี่ห้อ KOMATSU พี ซี สี่สิบ รุ่น เจ็ด คันนี้มีขนาด sizing อยู่ที่ สี่ ตันนั่นเอง เรามาเริ่มรีวิวรถคันนี้กันเลยนะครับผม คันนี้สีเป็นสีเขียวตัดสีดำแล้วก็มีแซมแซมสีฟ้าด้วยแก้มทั้งสองข้างนั่นเองนะครับ มองเห็นก็สะดุดตาเลยทีเดียว สีสันคันนี้สวยสดใสเลยนะครับ บุงกีมาพร้อมกับบุงกีเดิมฟันสี่ซี่นะครับ บุงกีก็สภาพสวยๆ มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซนได้นะครับ ซึ่งการตักการใช้งานก็ใช้งานดีเลยทีเดียว บูมอาร์มคันนี้ยาวสามารถตักขึ้นหกล้อได้ กระบอกไฮดรอลิกเป็นสีดำทั้งสามอันนะครับ และมีตัวกันกาดทางด้านล่างให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับ ซึ่งเวลาเราอะไรมาโดนก็ไม่ทำให้เกิดการเสียหายนั่นเอง มีโลโก้ KOMATSU ติดทั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวาของตัวบูมอาร์มเป็นสีขาวมองเห็นเด่นชัด มาดูที่ดีไซน์ body ทางด้านล่างกันบ้างนะครับ ดีไซน์ก็เป็นดีไซน์ท้ายมนๆหน่อยนะครับ ด้านล่างก็มีคำว่า พี ซี สี่สิบ เจ็ด ซึ่งบ่งบอกเลยว่าคันนี้เป็นขนาด สี่สิบ นั่นเองเบาะนั่งคนขับคันนี้ก็สภาพสวยมีพนักพิงทางด้านหลัง control เป็น control สั้นนะครับ control น้ำมัน การขับก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ขับเบามือนะครับผม ตัวบังคับตัวเดินทั้งสองข้างจะอยู่ทางด้านหน้าซ้ายและขวานั่นเองนะครับ การเดินเหินคล่องตัวใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม คันเร่งและตัวบังคับผ่านดันจะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ คันนี้มาในรูปแบบหลังคา เครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบนะครับผม ปั๊มคันนี้มาในรูปแบบปั๊มนิ้วนะครับ การทำงานก็แรงเลยทีเดียว ช่วงล่างคันนี้มาพร้อมกับช่วงล่างโซ่แท็กเหล็กใบมีดด้านหน้ามาพร้อมสภาพสวย พร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดใช้งานไซส์ สี่สิบ ราคาไม่แพง คันนี้ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้เลยทีเดียว สำหรับคันนี้เราแปะรูปภาพเพิ่มเติมไว้ให้ดูที่ท้ายคลิปนี้นะครับ ลูกค้าสามารถติดตามรับชมกันได้เลย KOMATSU พี ซี สี่สิบ รุ่น เจ็ด ล้านสองรถสวยเสนอขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจและไม่อยากพลาดสามารถโทรเข้ามาจับจองที่เซลล์ฝ่ายขายเราได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ทางร้านสองรถสวยเราสามารถจัดส่งสินค้าได้ทั่วประเทศ สามารถจัดส่งสินค้าได้ทั่วประเทศนะครับ สินค้าพร้อมรับได้เลยนั่นเองนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่ สะดวกมาดูรถก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี หรือลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูรถ อยากจะดูรูปภาพดูวิดีโอเพิ่มเติม เรา สามารถส่งให้ลูกค้าดูได้ หรืออยากจะดูตรงไหน เป็นพิเศษก็สามารถสอบถามเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลยนะครับผม เราพร้อมยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศนะครับ พร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศ ลูกค้าท่านใดที่ดูวิดีโอนี้แล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ